大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฟ้าเราซื้ออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะ ฟ้าเราซื้อก็จะมาสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรื่อง我们去吃麦当劳
不必再说关于你的美，
我 们去吃麦当劳ซึ่งแปลว่าพวกเราไปกิน
Fragrance of love 弥漫在你周围。不会被风吹散，过去不敢触碰，怕你枯萎，怕坠落。I'm sorry,
แมคโดนัลล์กันเถอะนะคะเป็น เนื้อหาในบทที่ 10 นะคะ ต่อไปนะคะ
baby，我绝不会让你丢弃，我的信念在风中摇曳。
เราไปเริ่มเรียนคำศัพท์กันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ 麦当劳麦当劳
Falling in love.
แมคโดนัลล์肯德基
Give me one chance,
肯德基ไก่ทอด KFC
I wanna take your hand one chance.
披萨店
Let me tell you about love.
披萨店ร้านพิซซ่า
Falling in love.
薯条薯条เฟรนช์ฟราย
Give me one chance,
炸鸡
I wanna take your hand one chance.
炸鸡ไก่ทอด
Let me tell you about love.
沙拉沙拉สลัด
Falling in love,
披萨饼
falling in love.
披萨饼
我在
พิซซ่า ต่อไปนะคะจะเป็นคำตรงกันข้ามกันนะคะ
每天都反复的猜，
ฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นคำว่าเออ
你有多爱，你有多爱。
อีกครั้งนะคะเออแปล ว่าหิวค่ะ
How deep is your love?
ส่วนคำที่ตรงกันข้ามกับคำว่าเออนะคะ
You beside me,
ก็จะออกเสียงว่าเปล่า
don't worry, I got your lady.
เปล่า แปลว่าอิ่มนะคะ
So baby, call on my name.
ค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะ
Call on my name.
ย่างย่าง ย่างย่างแต่ละประเภททุกๆชนิด
Give me one chance, I wanna take your hand one chance.
สุน ให้ สุนให้ ทำให้ได้รับอันตราย
Let me tell you about love.
牙齿牙齿
Falling in love.
ฟัน หญิงหยาง
Give me one chance,
หญิงหยางบำรุงร่างกาย
I wanna take your hand one chance.
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเริ่มเรียน语 法一นะคะ 语法一หรือว่า
Let me tell you about love.
ไวยากรณ์ตัวที่1ของบทนี้นะคะ
Falling in love,
เขาบอกว่า
falling in love.
我想吃จุดจุดจุดช่องว่างที่เราซื้อจะให้เติมคำศัพท์ที่ต้องเติมก็คือคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น我想吃薯条我想吃薯条ฉันอยากกินเฟรนช์ฟรายหรือว่า我想吃炸鸡我想吃炸鸡ฉันอยากกินไก่ทอด ค่ะ เราไปดูกันที่语法二นะคะ语法二ไวยากรณ์ตัวที่2นะคะ เขาบอกว่า我们去吃แล้วให้เติมคำศัพท์ลงไปนะคะ ตัวอย่างเช่น我们去吃炸鸡我们去吃炸鸡แปลว่าพวกเราไปกินไก่ทอดกันเถอะ ก็คือ我们แปลว่าพวกเรานะคะ去แปลว่าไป吃แปลว่ากิน แล้วให้ตามด้วยคำศัพท์ที่อยากจะไปกินนะคะ ยกตัวอย่างประโยคที่2กันเลยค่ะ我们去吃薯条我们去吃薯条พวกเราไปกินเฟรนช์ฟรายไปกันต่อนะคะที่语法三你们要吃什么你们要吃什么พวกคุณต้องการกินอะไร你们แปลว่าพวกคุณ要ต้องการ吃กิน什么อะไร你们要吃什么พวกคุณต้องการกินอะไรนะคะ B จะตอบว่า我们要吃薯条我们要吃薯条พวกเราต้องการกินเฟรนช์ฟรายหรือหากพวกเราต้องการกินไก่ทอด เราก็จะตอบว่า我们要吃炸鸡อีกครั้งนะคะ我们要吃炸鸡ไปกันต่อเลยนะคะที่语法四หรือว่าไวยากรณ์ตัวที่4นะคะ ไวยากรณ์ตัวที่4ในบทนี้นะคะ เขาบอกว่า你们吃จุดๆ了吗你们吃จุดๆ了吗ช่องว่างที่ให้เติมก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วนะคะในบทนี้นะคะ ยกตัวอย่างประโยคแรกนะคะ你们吃薯条了吗你们吃薯条了吗พวกคุณกินเฟรนช์ฟรายแล้วหรือยัง เพราะว่า你们แปลว่าพวกคุณ吃แปลว่า กินค่ะ薯条เฟรนช์ฟราย了吗แล้วหรือยัง了แล้วมาไหม了吗แล้วหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างประโยคที่2นะคะ你们吃炸鸡了吗你们吃炸鸡了吗พวกคุณกินไก่ทอดแล้วหรือยัง ค่ะ เรามากันต่อที่ไวยากรณ์ตัวที่5ของบทนี้นะคะ เป็นไวยากรณ์ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เขาบอกว่า我吃饱了我吃饱了แปลว่าฉันกินอิ่มแล้ว我แปลว่าฉัน 吃แปลว่าอะไรนะคะ ค่ะ 吃แปลว่ากินค่ะ เป่าแปลว่า อิ่ม เลแปลว่าแล้ว我吃饱了ฉันกินอิ่มแล้ว หรือว่าเราจะบอกว่าอ๋อฉันหิวมาก ฉันหิวมาก เราต้องบอกว่า我好饿我好饿ฉันหิวมากนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับบทนี้นะคะ เด็กๆเรียนกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน สามารถย้อนกลับไปฟังตั้งแต่เริ่มต้นได้นะคะ หากเด็กๆมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหน สามารถทักมาสอบถามเราซื้อได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ下课再见拜拜。